สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม 7 บาทกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับก่อนนี้เลย Happy April Fool Day นะครับ หรือว่าสุขสันต์วันเมษาโกหก หรือบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเมษาหน้าโง่นะครับ และสำหรับช่วงเวลานี้ของทุกปีนะครับ เกม7บาทเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาเซอร์ไพรส์ผู้เล่นนะครับ โดยกิจกรรมแรกเนี่ยอันนี้คือมัน Update มาแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครนะครับที่จะมีหน้าตาแปลกๆไปนะ อย่างเช่น เด็กชายแลนสล็อตตัวนี้นะครับ นี่เลย ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นน้องหนูแฮมสเตอร์นะ บอกเลยว่าน่ารักมากเพื่อนๆสำหรับตัวละครส่วนมากที่หน้าตาแปลกๆไปนะครับ มันจะเป็นตัวละคร Fest เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเจทอนะครับซับนอกป๋าเขียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นหมาชิบะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มีทั้งร่างปกติแล้วก็ร่างปลดโหมดนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้หลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นแล้วนะ แล้วก็ล่าสุดครับ เมื่อคืนนี้เพื่อนๆต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ ต้องบอกว่าผมแบบไปเช็คเพจ7บาทใช่ป่ะแล้วก็เห็นเฮ้ยเดี๋ยวนะ7บาทเขาประกาศ Update patch เหรอ patch อะไรคือทำไมผมไม่รู้นะครับ แล้วพอผมลองเข้ามาดูเพื่อนๆก็เจอหน้านี้ครับ ตอนแรกผมก็ยังรู้สึกเอ้ยทำไมมันภาพมันแปลกๆ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวนะอาทิตย์นี้มีอัศวินคนใหม่ด้วยเหรอ แล้วประเด็นคือมันเหมือนทีมงานเขาเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เพื่อนๆ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม April Fool Day นะครับ เพราะพอผมลองมานั่งคิดดูนะครับ เออว่ะ เหมือนปีก่อนๆเนี่ยมันก็มีอะไรแนวนี้อยู่นะ แต่ว่าผมเนี่ยลืมไปแล้วนะครับ และในส่วนของประกาศ Update อันนี้ มันเป็นเหมือนแบบทีมงานเขาตั้งใจเขียนมาขำๆมาเพื่อนๆ ลองมานั่งอ่านดูกันได้นะ เอาจริงตอนแรกผมก็แบบเอ้ยอะไรเนี่ย แต่พออ่านไปอ่านมามันก็ <laughs> มันก็ฮาดีครับ มันแบบฮาๆดีนะ อะไรที่คิดว่าแบบไม่ทีมงานเขาไม่น่าเล่นเนี่ยเขาก็เอามาเล่นในนี้นะ ก็สำหรับในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมไม่อ่านให้ดูแล้วกัน ผมว่าเพื่อนๆไปอ่านเองน่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆไปอ่านกันนะ แต่สิ่งสำคัญที่ผมจะบอกเพื่อนๆเนี่ยก็คือตรงนี้เลย มันจะมีโค้ดรางวัลอยู่ด้วยเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยโค้ดคูปองเนี่ยมันจะเขียนว่า straight ครับ ก็ถ้าใครที่เอาโค้ดนี้ไปกรอกเพื่อนๆจะสามารถกรอกได้นะ แต่ทีมงานเนี่ยเขายังปั่นอีกเพื่อนๆสำหรับใครที่เป็นสายก๊อปนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองคลิกลากดู โค้ดเนี่ยมันยาวขึ้นเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือถ้าเพื่อนๆก๊อปแบบนี้ไปเฉยๆ แล้วไปกรอกเนี่ยเพื่อนๆจะกรอกไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นว่าคูปองผิด เพราะโค้ดที่ทีมงานเขาแจกอันนี้เนี่ยมันมีโค้ด2อันรวมอยู่ในบรรทัดเดียวครับ ก็สำหรับโค้ดที่ถูกต้องนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คืออันแรกเนี่ยมันก็คือ straight แบบที่เราเห็นแบบที่ยังไม่คลิกล่างนะครับ ส่วนอีกอันนึงมันคือไอ้ช่องที่ว่างๆอยู่เนี่ย D E อะไรอีก S นะครับ S E R แล้วก็ T ครับ เพราะฉะนั้นใครที่ขี้เกียจพิมพ์นะครับ เพื่อนๆสามารถก๊อปโค้ดใต้คลิปผมได้เลยนะ ทั้ง 2 อัน แล้วก็เอามากรอกนะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้กรอกโค้ดเนี่ยให้กับเพื่อนๆด้วยนะ ก็วิธีกรอกเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปก๊อป Netmarble ID นะครับในโปรไฟล์ของเรา แล้วก็มาใส่นะครับตรง Member Code เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นนะครับ ถ้าเล่นเอเชียก็ใส่เอเชียเล่น global ก็ใส่ global นะครับ แล้วก็สุดท้ายโค้ดคูปองเนี่ยให้ใส่บรรทัดที่ 3 นะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะได้รับรางวัลแล้วนะครับ และในส่วนของรางวัล อันนี้ก็ต้องพูดทุกรอบเหมือนกัน เวลาที่เพื่อนๆกรอกไปเนี่ย ถ้าเพื่อนๆล็อกอินหน้าเกมอยู่ บางทีของมันจะยังไม่ส่งเข้าจดหมายนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องรอ 5-10 นาที แล้วปิดตัวเกมรอบนึง เปิดตัวเกมขึ้นมาใหม่นะครับ ของเนี่ยมันถึงจะส่งมานะ และสำหรับของรางวัลที่ได้จาก 2 คนนี้นะครับ ผมไม่บอกแล้วกัน ให้เพื่อนๆลุ้นเป็นเซอร์ไพรส์กันเองดีกว่า ว่าของที่ได้เนี่ยจะได้อะไรนะ อ่ะโอเคก็ในส่วนของกิจกรรม April Fool Day ก็จบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆอยากจะรู้หรือเปล่านะ แต่ผมเชื่อว่าอาจจะมีบางส่วนเนี่ยอยากรู้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาพูดในคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ มันจะเป็นข้อมูลลีกเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะเป็นลีกเก่าครับ ที่ปัจจุบัน มันจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ เอาจริงบอกว่าไม่ใช้เนี่ยก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียว ต้องบอกว่าทีมงานเขามีการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะ บางส่วนเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิม แต่บางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แล้วประเด็นคือไอ้ลีกอันนี้เนี่ยจริงๆ คือมันมีมาตั้งแต่ปี 2024อ่ะเพื่อนๆ ก็นี่เลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เอามาจาก Discord เจ้าเดิมนะ ของคุณแลนซ์นะครับเขาโพสไว้ แต่ว่าผมเอามาใส่ใน Notepad แทนนะ ก็สำหรับในส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นข้อมูลลีกทั้งปี 2025 เลยเพื่อนๆ ผมลืมขึ้นรูปนะ จะเป็นรูปนี้ครับ คุณแลนซ์เขาบอกว่าเขาได้มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี 2024 นะครับ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนไปแล้วนะ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็สำหรับตารางในส่วนแรกนะครับ ช่วงเดือนมกรากับกุมภาสิ่งที่จะมานะครับ ตัวละครปีใหม่เนี่ยเป็นเนบูล่าเซลดิสเพื่อนๆ ไม่ใช่ดัตเบ็ดปีใหม่นะ เป็นเนบูล่าเซลดิสนะครับ แล้วก็ตู้ที่ 2 ระหว่างกิจกรรม Anniversary นะครับ ก็จะเป็นตู้ Step Up Human ครับ ส่วนตัวละคร LR ที่มานะครับเขาบอกว่าจะเป็น Archangel แต่ว่า Archangel ตัวไหนเนี่ยยังไม่ชัวร์นะ ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะเป็นเซลดิสครับ นอกจากนี้ก็จะมี Returning Collab นะครับ ซึ่ง Returning Collab เนี่ยเราก็มีไปแล้วนะ นั่นก็คือ Collabo Tower of God นะครับ กิจกรรมวาเลนไทน์จะเป็นตัวละคร OC นะครับ อันนี้ก็ใช่นะ เพราะว่าวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ย ถ้าใครที่จำกันได้ก็คือเชงูนะครับ ส่วน Global Anniversary นะครับ ตัวละครที่มาเนี่ยก็จะเป็น Face Tristan ครับ แต่part 2เนี่ยใช่เลยก็คือน้องแอนนะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ PVE ใหม่กับคอนเทนต์ PVP ใหม่ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของราชาเทพอสูรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ใช่เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของราชาเทพอสูรก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาครับในส่วนของข้อมูลเดือน 3 ถึงเดือน 5 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรเนี่ยที่ตรงกับตอนนี้หรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีอะไรที่จะมาได้หรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยครับ กิจกรรมฤดูใบไม้ผลินะครับ ตัวละครที่มาเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร OC ซึ่งอันนี้ก็ใช่ครับ เพราะตัวละครที่มาของกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิมันก็คือน้องเฮลจังเพื่อนๆ แต่ในส่วนของ Ragnarok Story อันนี้เนี่ยยังไม่มานะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิ part ที่2นะครับ หรือว่าช่วงพักครึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวนี้เพื่อนๆ เกลาดป้าผู้ช่วยเกลาดนะครับ เป็นตัวละคร sup แนวหลังของเผ่าภูตนะครับ แต่ตรงนี้ผมว่าอาจจะไม่น่าใช่นะ เพราะว่าข้อมูลที่เรามีกันตอนนี้เนี่ยเหมือนมันจะเป็นลุงเทียแล้วเพื่อนๆ แล้วก็นอกจากนี้ครับจะมีตัวละครสงครามสัตว์อสูรนะครับที่เอามาใช้เล่นเป็นตัว support ด้วยนะครับ New Demonic Beast อันนี้ก็มาแล้วนะก็คือบอสกวางนะครับ แล้วก็ถัดมาครับนี่เลยเพื่อนๆ อันนี้แหละผมว่ามาชัวร์นะปลายเดือน 4 ซึ่งก็เป็นเดือนนี้แล้วด้วยนะครับ จะเป็น collab ใหม่ครับ โดย collab นี้เขาบอกว่าจะมีตัวละครใหม่มาถึง 4 ตัวนะครับ เป็นตัวละครผู้หญิง 2 แล้วก็ผู้ชาย 2 ครับสำหรับ collab ใหม่ชาย 2 หญิง 2 เนี่ยเพื่อนๆลองเดากันเล่นๆดูนะ ว่าอาจจะเป็น co ไหนได้บ้างนะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะ แล้วก็ถัดมาครับ LR Sin ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะเป็นบันหรือว่า merlin นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนทีมงานเขาจะโยกไปแล้วเพื่อนๆ เพราะตัวที่มาตอนต้นปีเนี่ยก็คือบัน LR นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่ถ้าทีมงานเขาสลับแบบนี้เนี่ยตัว LR ต่อไปที่จะมาอาจจะเป็นตัวละครเผ่านางฟ้าหรือเปล่า ของอันแรกที่เขาเขียนไว้นะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น Story Event นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจ ว่าจะนับของกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิได้หรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้มันก็กำลังดำเนินอยู่นะครับ ส่วน festival ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ตัวละคร Fest ที่มาเนี่ยจะเป็นตัวละครแบบดูโอหรือว่าตัวละครคู่อีกแล้วเพื่อนๆ ที่สำคัญเป็นซินด้วย นั่นหมายความว่าคู่ที่มาเนี่ยไม่รู้นะ อาจจะเป็นบัน Elaine King diane หรือว่าป่า merlin ก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ ส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะเป็นของ Chaos Arthur กับป่าแสง escanor นะครับ นอกจากนี้เหรียญ LR นะครับจะสามารถใช้งานได้มากขึ้นด้วยครับ จะมีตั๋วแบบใหม่แล้วก็มีแบนเนอร์ใหม่นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับเดือน 3 ถึงเดือน 5 นะ แล้วก็ถัดมาครับ ตั้งแต่เดือน 6 ถึงเดือน 8 ครับ ก็จะเป็น part 2ของฉลอง Anniversary ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ จะมีตัวละครแจกฟรีด้วย นอกจากนี้จะมีตู้ Step Up มาอีกครั้งนะครับ และตัวละครที่มาเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นไม่ระบุเพื่อนๆ ส่วนซัมเมอร์ของปีนี้นะครับ เหมือนจะยังคงเป็นตัวละครจาก 7 หายนะครับ ที่จะมาพร้อมกับ story เพิ่มเติมด้วย ส่วน Summer Solo เนี่ยอันนี้คำนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะ ส่วน part 2นะครับ หรือว่าช่วงพักครึ่งของกิจกรรมซัมเมอร์มั้ง น่าจะเป็นชินร่างใหม่นะครับ ร่าง Awaken นะ แล้วก็ LR เนี่ยจะเป็นตัวละครจากบัญญัติครับ ส่วน relic ที่จะมาในช่วงนี้จะเป็นของเกลดาหรือว่าคิวแซกนะครับสำหรับ festival ต่อมาหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็น Ragnarok Festival เพื่อนๆ โดยตัวที่มาเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นโลกินะ แล้วก็ช่วง part 2ก็คือเฮมเดลครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเพิ่มเนื้อเรื่องในส่วนของเนื้อเรื่อง Ragnarok นะครับ มี Ragnarok Event ใหม่กับ collab ใหม่ด้วยครับ แต่ collab ที่มาในช่วงนี้เนี่ย เขาบอกว่าจะมีตัวละครใหม่เพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะ แล้วก็ข้อมูลสุดท้ายนะครับจะเป็นช่วงกันยาถึงตุลานะครับสำหรับใครที่กำลังรอ 7 บาป Origin นะครับเหมือนจะมีแผนปล่อยในช่วงนี้เพื่อนๆและเพื่อให้เข้ากับช่วงที่ 7 บาป Origin เนี่ยเขาปล่อยเกมใช่ป่ะเหมือนตัวละครที่มาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่จะเป็นตัวของ 7 บาป Origin นะชื่อว่าทีโอเลเหรอ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรนะผมขออ่านว่าทีโอเลแล้วกันโดยน้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครการันตี600นะครับแล้วก็จะมี Netmarble Collabo ด้วยนะครับซึ่ง Netmarble Collabo ตรงนี้นะครับผมมองว่าอาจจะเป็นในส่วนของ 7DS 7 บาป Origin นี่แหละเพื่อนๆส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่จะมานะครับก็จะเป็นของน้องทริสตันและในส่วนของอีเวนต์ฮาโลวีนปีนี้จะเป็นตัวละคร OC อีกแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่พอเขามีวงเล็บอยู่อาจจะเป็นนาเซียนเวอร์ชันฮาโลวีนก็ได้นะครับเดี๋ยวนะแล้วทำไมฮาโลวีนมันมี Step Up ด้วยและในช่วงเดือนตุลานะครับส่วนมากเนี่ยมันจะมี collabo มาด้วยเพื่อนๆแล้วตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็น Re:Zero rerun ครับโดยตัวละครที่มาเนี่ยก็ตามโผที่เคยหลุดออกมาจะมีเอมิเลีย LR นะครับส่วนตัวละครใหม่เหมือนจะมี2ตัวจะเป็นเผ่ามนุษย์1แล้วก็เผ่าไม่ระบุ1นะครับ สำหรับตัวละครที่จะได้ปลด LR อาจจะเป็นน้อง Elaine กับเจดิโก้นะ อ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลลีกของปีที่แล้วนะอันนี้ผมย้ำไว้ก่อนนะเป็นข้อมูลลีกตั้งแต่ปี 2024 นะครับแล้วก็ข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยมันมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับข้อมูลในส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ย ผมไม่อยากให้เพื่อนๆอ้างอิงเป็นหลักเพราะทาง leaker เขาก็ไม่ได้ confirm นะครับที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆดูเอาสนุกก็พอนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมา Update เพื่อนๆเพียงเท่านี้นะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกด Like Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。